มหาวิทยาลัยรังสิตจัดงานนิทรรศการ Ductfun Geek Fest 2012 ซึ่งในปีนี้มีชื่อธีมว่า Thai Wisdom and Culture Concept ภูมิปัญญากับวัฒนธรรมไทย ซึ่งเป็นคอนเซปต์ที่เน้นความเป็นไทย โดยให้ดูร่วมสมัยมากขึ้นค่ะ ภายในงานมีการจัดแสดงผลงานการออกแบบของนักศึกษาคณะศิลปะและการออกแบบ ชั้นปีที่ 4 งานนี้จะมีผลงานไหนโดนใจบ้างนั้นไปดูกันเลยค่ะ สำหรับการจัดแสดงผลงานในครั้งนี้ ถือว่าเป็นเวทีให้เพื่อนๆได้แสดงความคิดสร้างสรรค์ดีๆออกมาค่ะ เราไปถามที่มาและวัตถุประสงค์ของงานดีๆแบบนี้กันค่ะ
การจัดงานครั้งนี้มันเป็นประเพณีของสาขาวิชาเรานะครับปีละครั้ง ภายใต้ชื่อว่า Ductfun นะครับแต่ละปีก็จะมีธีมของมันออกไป ปีนี้เป็นธีมเรื่องของภูมิปัญญากับวัฒนธรรมไทยนะครับก็จุดมุ่งหมายก็คือนักศึกษาได้เอา แนวความคิดของภูมิปัญญาแล้วก็วัฒนธรรมเนี่ยมาใช้ในการออกแบบนะครับแต่เป็นการออกแบบที่ไม่ใช่การอนุรักษ์เป็นของเก่าแต่ว่าเราออกแบบมาเป็นลักษณะร่วมสมัยขึ้นนะครับทำให้คนรุ่นใหม่รู้จักมันมากขึ้นแล้วก็ใช้ได้อย่างเหมาะสมในยุคปัจจุบันอันนี้เป็น โจทย์ที่เราให้กับนักศึกษาทุกคนนะครับจริงๆแล้วอยากให้นักศึกษาทุกคนเนี่ยที่นำเอาแนวคิดนี้มาใช้นะครับถ่ายทอดไปสู่ผู้อื่นก็ได้นะครับน้องๆก็ได้ญาติพี่น้องก็ได้ให้รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยบ้านเราเนี่ยมีของดีของตัวเองเนี่ยอยู่เยอะไม่ว่าจะเป็นภูมิปัญญาที่สั่งสมกันมายาวนานทางช่างนะครับทางฝีมือหรือการเลือกใช้วัสดุอย่างเหมาะสมตามท้องถิ่นนั้นๆออกแบบให้สินค้าของเรามีอัตลักษณ์เนี่ยมันก็จะเป็นการสะท้อนให้ว่าเราไม่ได้ลอกเลียนของคนอื่นเราภาคภูมิใจแล้วก็ยืนหยัดด้วยตัวเอง
ภายในงานแน่นอนว่าผลงานของเพื่อนๆแต่ละคนต้องมีทีเด็ดอย่างแน่นอน ซึ่งงานนี้หลายๆคนที่อยากได้เฟอร์นิเจอร์ที่ดูทันสมัย และอนุรักษ์ความเป็นไทยละก็ งานนี้ก็ไม่ทำให้เพื่อนๆผิดหวังอย่างแน่นอนค่ะ แต่ผลงานของเพื่อนๆคนไหนจะโดดเด่นและน่าสนใจบ้างนั้น ไปถามเพื่อนๆเจ้าของผลงานกันค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อวิลาพรนะคะ เป็นนักศึกษาม.รังสิตค่ะ โต๊ะตัวนี้ก็จะได้แนวคิดมาจากหุ่นกระบอกของไทยนะคะ ส่วนตรงที่ทำให้มันงอนขึ้นมาเหมือนเป็นลักษณะของการงอนของนิ้วมือของหุ่นกระบอกอะค่ะ ค่ะ จะทำให้ดูเหมือนมีความพิ้วขึ้นมาเหมือนกระดาษที่โดน ดัดขึ้นมาค่ะ แล้วก็ ตรงส่วนที่เป็นลิ้นชักนะคะ จะทำให้มันมีความแคบอะค่ะ จะทำให้โต๊ะดูมีความบาง ค่ะและดูทันสมัยอะค่ะ ก็ดีใจค่ะ <laughs> ก็ดีใจ คือมันเหมือน product เหมือนเรียนมาแล้วแบบ ต้องมีวิธีการทำค่อนข้างเยอะค่ะ ต้องทดลองวัสดุ ต้องดูว่าไม้ชนิดไหนที่มันจะเข้ากับงานเรา หรือว่าเหล็กชนิดไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ชื่ออัศนีสนิทวงศ์ณอยุธยาครับผม แรงบันดาลใจมาจากฆ้องวงครับผม โดยการนำเอาเส้นโค้งกับเส้นตรงมาผสมผสานกันให้ดูรู้สึกสงบครับผม มาจากไม้ครับอันนี้เป็นไม้แอดแล้วก็อันนี้เป็นไม้อัดครับผม ตัดมาประกอบเอา สว่างครับ มันเหมือนเป็นโคมไฟประดับด้วยครับผมให้ความสว่างไม่ได้มากแต่คือเน้นความสวยงามมากกว่าครับ
ค่ะ ชื่อวารินัทลิมนะคะ คณะศิลปะและการออกแบบชั้นปีที่ 4 ค่ะ ส่วนเฟอร์นิเจอร์ที่เห็นอยู่นี้ก็คือเฟอร์นิเจอร์ที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากจิตรกรรมฝาผนัง จิตรกรรมประติมากรรมพวกนี้ค่ะ คอนเซปต์ชัดๆ ก็คือเหมือนกับว่าการสะท้อนของโคมไฟอะค่ะ ที่ลงกับ ผนังจะเหมือนกับการวาดภาพจิตรกรรมลงฝาผนังอะค่ะ แล้วก็จาก laser cut เก้าอี้ตัวนี้นะคะ มัน เวลาแสงแดดมาใช่ไหมคะ มันจะสะท้อนลงพื้น ซึ่งเหมือนกับการวาดภาพลงพื้นเหมือนกันนะคะ
คือผลงานของผมเป็นเก้าอี้ครับ outdoor ได้แนวคอนเซ็ปต์มาจากทองม้วน ที่มีลักษณะ เป็นวงกลมครับ แล้วเอามารวมกันเป็นก้อน อันนี้ก็เป็นโคมไฟครับ โคมไฟที่มีแนวคอนเซ็ปต์มาจากการ ตอกหมุด ตอกหมุดก็คือเอา เหล็กนะครับ มาตอกยึดกับตัวผ้าแล้วก็สวมไป เกิดมิติใหม่ขึ้นมา กับการเล่นสีของโคมไฟนะครับ แนวความคิดก็แป๊บเดียวครับ3 วัน แต่ว่าวิธีการทำนี่ประมาณ 2-3 เดือนนะครับ ก็รู้สึกตื่นเต้นนะครับ เป็นครั้งแรกที่เอามาโชว์ แล้วก็มีงานของเพื่อนๆมาโชว์กันเยอะแยะ ก็อยาก ให้มาดูกันนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับผลงานของเพื่อนๆจากคณะศิลปะและการออกแบบมหาวิทยาลัยรังสิตถือว่าเป็นผลงานที่สุดยอดมากๆเลยค่ะเพราะผลงานแต่ละชิ้นล้วนเป็นไอเดียสร้างสรรค์เลยทีเดียวและนี่ก็ถือเป็นกิจกรรมดีๆอีกหนึ่งกิจกรรมที่เราควรสนับสนุนเป็นอย่างยิ่งค่ะ